The Forest Cafe คาเฟ่ในสวนป่าสีเขียวสุดอลังการ ใครจะคิดว่าที่หนองคายจะมีคาเฟ่สวยๆแบบนี้นะ ที่ The Forest Cafe เนี่ย เขาจะจัดสวนต้นไม้ใหญ่และต้นไม้เล็กนานาพันธุ์นับพันๆต้น มีทั้งน้ำตก ลำธาร ไอน้ำ ร่มรื่นไปทั้งพื้นที่ ที่นั่งก็เยอะ ไม่แออัดด้วย ภายในร้านเขาเนี่ยก็จะเหมือนคาเฟ่ทั่วๆไปเลยค่ะ มีเครื่องดื่ม มีอาหาร มีขนม แต่ที่สาวๆสายคาเฟ่พลาดไม่ได้เลยเนี่ย ที่เนี่ยมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ ที่นี่เนี่ยเครื่องดื่มก็ดี ขนมก็ใช้ได้ นั่งทานเล่นกลางสวนท่ามกลางไอน้ำและสายหมอก อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่อยากทำงานนอกบ้านท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้เนี่ย ที่นี่เขายังมีโซนห้องแอร์เย็นๆ ไว้ให้นั่งทำงานด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากเดินทางมาที่ร้าน The Forest Cafe เนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะ สามารถพิมพ์ชื่อร้านเนี่ยค้นหาใน Google และปักหมุดมาที่ร้านได้เลยค่ะ ทางเข้าเนี่ยหาเจอไม่ยากเลย